ในปัจจุบันเกษตรกรต้องรู้จักการปรับตัวเพื่อลดต้นทุนการผลิตและเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน เช่นเดียวกับเกษตรกรบ้านทุ่งเกลี้ยง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงใหม่ ที่ประสบกับปัญหาการขาดทุนจากการทำการเกษตร โดยใช้สารเคมีมาโดยตลอด อีกทั้งยังต้องเจอกับปัญหาหมอกควันจากการเผาวัสดุทางการเกษตร ทุกๆปีเกิดเป็นปัญหาสุขภาพให้กับคนในชุมชน จึงได้มีการรวมกลุ่มของเกษตรกรที่มีแนวคิดจะทำปุ๋ยหมักเพื่อลดการเผาวัสดุทางการเกษตร และลดต้นทุนการผลิตไปด้วยในตัว โดยเริ่มต้นจากการให้สมาชิกนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวที่เหลือจากการทำเห็ดฟาง และมูลสัตว์ มารวมกันเพื่อทำปุ๋ยสูตรพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อแบ่งปันกันใช้ในกลุ่มสมาชิก และจำหน่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจ
เมื่อก่อนเผาครับ ใช่เผาอย่างเดียวครับ สาเหตุที่ทำปุ๋ยก็เพราะว่ามลพิษทางอากาศมันสูงขึ้นกูปีกูปีบ้านผมนี่หมอกควันเยอะมาก ก็เลยชวนกันมาทำเป็นกองปุ๋ยขึ้นมานี่แหละครับทำจากเฟืองเอามาทำก้อนเห็ดทำเห็ดเฟืองก่อนทำเห็ดเฟืองเสร็จแล้วเขาก็เอาเห็ดเฟืองมาแปลงปุ๋ยเป็นปุ๋ยเสร็จแล้วก็ไปใส่พืชใส่นาเข้ามันก็กลับมาเป็นฟางต่อครับวงจรมันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อก่อนก็ใช้ปุ๋ยเคมีครับเพราะว่าที่ทำปุ๋ยปุ๋ยเคมีมันต้นทุนมันสูงไปครับเลยตั้งกลุ่มกันทำปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมาครับมันก็ดีขึ้นครับการใช้จ่ายมันลดลง ปีปีหนึ่ง มันต้องใช้เวลาประมาณสามปีครับถึงจะลดต้นทุนถึงจะผลผลิตถึงได้มาเต่าเก่าความสนใจมันกระจายไปในวงกว้างแล้วครับเรื่องอินทรีย์ครับผมว่ามันขยายไปเป็นอำเภอแล้วครับทุกที่ทุกตำบลทุกอำเภอมาที่นี่ตั้งแต่ถึงเชียงของก็มาพะเยาก็มามาตั้งแต่เชียงใหม่นักศึกษาก็มาจากมหาสารคามก็มีครับมาทุกที่ทุกทางแล้วครับ
เมื่อเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงจากการใช้ปุ๋ยหมัก ก็เริ่มมีเกษตรกรให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ จึงจัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงะ และได้รับความร่วมมือจากกรมพัฒนาที่ดิน ในการสนับสนุนด้านความรู้ในการปรับปรุงบำรุงดิน และมีการตรวจสอบคุณภาพของปุ๋ยหมัก เพื่อให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่า ปุ๋ยที่นำไปใช้มีคุณภาพปลอดเชื้อโรค
ก็เมื่อก่อนเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านทุ่งเกี้ยงนะก็เป็นหมู่บ้านที่ผลิต ทำอาชีพเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะครับก็อาชีพหลักคือการทำนา หลังจากทำนาเสร็จก็ก็จะมีการเศษฟางข้าวอะไรเหลือนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะเผานะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีการทำการเกษตรในเรื่องของการทำเห็ดฟาง เข้ามานะครับ ทำเห็ดฟางหลังจากนาข้าวทำเห็ดฟางเสร็จแล้วก็จะมีการ เราคิดว่าวัสดุในท้องถิ่นที่มีอยู่คือหลังจากเห็ดฟางเนี่ยก็จะจะทิ้ง แล้วก็มาเผา ทำให้เป็นมลภาวะเราก็จะให้เกษตรกรมีความต้องการที่จะทำปุ๋ยหมัก ปัจจุบันเราเริ่มมากลุ่มนี้ประมาณสามปีนะครับเกษตรกรมีความพอใจค่อนข้างจะมากครับนั่นคือในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต ก็คือหนึ่งคือได้ ได้ความรู้ในการทำปุ๋ยหมักนะครับสองคือได้ปุ๋ย ไปใช้กับพืชของตัวเองที่ปลูกนะครับ อีกอย่างหนึ่งเกษตรกรที่เนี่ยก็จะมีราย รายย่อยบ้างที่ทำทำปุ๋ยหมักไปใช้เองในพื้นที่นะครับแต่จุดนี้จะเป็นจุดจุดใหญ่ที่สุดที่สาที่เกษตรกรมารวมกลุ่มกันทำตรงนี้นะครับ
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรบ้านทุ่งเกลี้ยง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นอกจากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตทางการเกษตรที่หันมาพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนแล้ว ยังสามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อม แก้ปัญหาหมอกควันในชุมชน และยังช่วยให้สุขภาพของเกษตรกรดีขึ้นอีกด้วย